บุญหนุนนำสุดๆ นาทีนี้คงไม่มีใครน่าอิจฉาเท่าเบลล่าอีกแล้ว ล่าสุดสาวเบลล่าราณีแคมเปนนางเอกดัง ผู้ดึงเรตติ้งของทางช่องสามได้เปิดตัว หวานใจ อย่างหนุ่มวิน ชวิน เจียรวนนท์ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ตั้งแต่ออกมาเปิดตัว ก็ดูหวานขึ้นมากๆเลยทีเดียว แถมทั้งคู่ยังมีนิสัยคล้ายกัน คือชอบทำบุญ ซึ่งแน่นอนว่างานนี้สาวเบลล่าก็ไม่พลาดที่จะชวนหนุ่มวินออกมาทำบุญกับคุณแม่ ผู้ใหญ่ทางช่องสามและคนสนิทอีกมากมาย เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ซึ่งงานนี้เองสาวเบลล่าก็ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า สามวัน สามวัด น้อมนำบุญส่งถึงกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าภาพสุดท้ายก็ได้เห็นภาพคู่ของหนุ่มวิน ซึ่งรู้ได้เลยค่ะว่าความรักและบุญหนุนนำของทั้งคู่จะต้องส่งผลให้ทั้งคู่รักกันยืนยาวอย่างแน่นอน แต่เอ๊ะงานนี้แอบเห็นนะคะว่าตอนที่สาวเบลล่าและหนุ่มวินกำลังกรวดน้ำอยู่นั้น มือของสาวเบลล่าก็อยู่ด้านบนสุดแบบนี้ทำเอานึกถึงในอนาคตเลยค่ะ หนุ่มวินคงจะเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่กลัวสาวเบลล่าอย่างมากเลยทีเดียว น่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย แค่คิดก็อยากให้ทั้งคู่สมหวังถึงขั้นมีงานวิวาห์และสร้างครอบครัวกันเลยค่ะ เพราะคนที่มีจิตใจดีทั้งสองคนได้เจอกันก็คงจะมีแต่ความสุข ความเจริญเป็นสิริมงคลแบบนี้ตลอดไปแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นละครของสาวเบลล่า หรือการทำธุรกิจของหนุ่มวิน ก็คงจะดีและปังอย่างมากแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้เสมอนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ